สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพลินคนชอบปลูกนะคะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมา บำรุงดูแลต้นสาระแหน่ที่เราปลูกไว้นานๆค่ะเพื่อนๆนี่เป็นสาระแหน่ของแม่เพลินที่แม่เพลินปลูกเอาไว้ นานแล้วค่ะเพื่อนๆตอนแรกก็สวยมากเลยนะคะเนี่ยนี่แม่เพลินปลูกอยู่ในรังโฟมนะคะเนี่ยแม่เพลินตัดรังโฟมนะ นี่มีทั้งหญ้ามีทั้งอะไรขึ้นเพราะช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ดูแลเขาค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นน่ะเขาสวยมากเลยนะเนี่ย แผ่เต็มรังโฟมนี่เลย แต่ตอนนี้แม่เพลินจะมาตัดเขาค่ะเพราะว่าสาระแหน่นะพอพอเขาสวยได้ระยะหนึ่งนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเริ่มยาวพอเริ่มยาวนะถ้าเราไม่ตัดไปกินเพื่อไปอะไรนะเขาก็จะเริ่มโทรมค่ะนี่เพื่อนๆดู นี่บางก้านนี่ยาวมากนี่ วันนี้แม่เพลินก็จะมาตัดเขาค่ะตกแต่งเขานะเรียกง่ายๆว่าทำสาวเขาก็ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะ สาระแหน่เนี่ยเขาไม่ตายง่ายๆนะคะเพื่อนๆมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะแม่เพลินเคยเคยปลูกสวยมากเต็มกระถางแบบนี้แล้วแล้วแม่เพลินไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะ เอ่อช่วงนั้นมีปัญหาไม่ได้อยู่บ้านก็ เอ่อมาดูอีกทีสาระแหน่แม่เพลินตายหมดเลยตายแบบไม่เหลือเลยนะแม่เพลินหาไม่เจอเลยแม้แต่ต้นเดียว แม่เพลินก็เออเดี๋ยวตั้งใจจะหามาปลูกใหม่นะ พออยู่มาสักพัก ก็แตกมาต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆแม่เพลินเห็นโผล่มาต้นหนึ่งโหแม่เพลินดีใจมากเลยก็เอาต้นนั้นแหละค่ะมาเลี้ยงเนี่ยจนได้เต็มกระถางทุกวันนี้ค่ะเนี่ย ก็คือเริ่มเริ่มต้นจากต้นเดียวค่ะเนี่ยสาระแหน่เนี่ยก็ปลูกง่ายก็ไม่ตายง่ายๆค่ะ นี่เวลาเราตัดนะคะเพื่อนๆเราต้องพยายามตัดให้ให้ชิดโคนข้างล่างนะคะเนี่ยนี่ตัดไปเลย ตัดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเลือกไอ้ที่ต้นสวยๆเขาอะค่ะไปขยายพันธุ์ต่อก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆไม่เอาก็ไปทิ้งหรืออะไรก็ได้ ถ้าเราอยากปลูกเพิ่มเราก็ขยายพันธุ์ค่ะนี่แม่เพลินก็จะถอนหญ้าเข้าไปในตัว ก็มีหญ้าด้วย หญ้าปนกับสาระแหน่นี่ ก็มีแค่โคนอยู่ในดินนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกรากขึ้นมาใหม่ค่ะนี่เขาไม่ตาย สาระแหน่ วันนี้แม่เพลินก็จะมาทำสาวเขา เพราะว่าเวลาเขาต้นเขาเลื้อยยาวค่ะเพื่อนๆกิ่งที่เขายาวๆใช่ไหมเขาเขาเหมือนกับละเขาเออก็ไม่ได้มีโอกาสที่ว่าจะโดนดินนะคะเขาก็เลยก็เลยไม่ไม่ไม่แตกราก ทีนี้ต้นเขาก็จะเหี่ยวไปเรื่อยๆส่วนต้นตอเขาอ่ะข้างล่างเขายังอยู่นะที่เป็นต้นตอ เนี่ยเดี๋ยวพอเพื่อนๆตัดแบบนี้นะตัดหมดนะคะไม่กี่วันอ่ะบำรุงใส่ปุ๋ยเขาอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะแตกงามขึ้นมาเลยค่ะเนี่ย แตกงามขึ้นมาใหม่เลย แม่เพลินจะตัดให้หมดเลยตัดแบบให้โล้นไปเลยค่ะให้ให้ให้โกรนไปเลยอ่ะ แล้วพอเขาขึ้นมาวันโน้นเดี๋ยวแม่เพลินก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูวันที่เขาสวยอะค่ะนั้นเพราะว่าเขาจะขึ้นมาใหม่ ครั้งที่แล้วแม่เพลินก็เคยทำสาวก็ไปครั้งนึงแล้วเหมือนกัน เนี่ยตอนนี้ทั้งหญ้าทั้งอะไรเต็มเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนค่ะเพื่อนๆไม่ค่อยได้ดูแลเขา ไม่มีออกมาทำไม่ได้เลยฝนตก แม่เพลินจะตัดก็หมดเลย เพื่อนๆบางคนอ่ะอาจจะปลูกสาระแหน่แบบแม่เพลินนี่แหละแล้ว พอถึงเวลาเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเออสาระแหน่ตายแล้วก็โทรมหมดแล้ว เอ่อถอนทิ้งเลยไม่ต้องถอนทิ้งค่ะทำแบบนี้ค่ะนี่เอากรรไกรเนี่ยมาตัดก็เลยค่ะ ต้นไหนที่เราเห็นว่ายาวๆที่เขา ไม่งามเราตัดออกเลย ตัดไปแล้วก็ เอ่อดึงวัชพืชดึงหญ้าดึงอะไรออกไปด้วย เดี๋ยวแม่เพลินก็จะดูนะว่าเขาจะมีต้นสวยๆให้แม่เพลินปลูกไหม บางทีแม่เพลินอาจจะปลูกเพิ่มสักหนึ่งกระถางก็ได้ค่ะหรือว่า เอ่อเพื่อเป็นการขยายพันธุ์เขานะ นี่เดี๋ยวพอเราตัดแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็จะ บำรุงเขาค่ะเพื่อนๆบำรุงใส่ปุ๋ยเขา สะระแหน่นี่เพื่อนๆต้องปลูกเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาทำกับข้าวได้หลายเมนูนะเขาเป็นผักสดก็ได้ ไว้ทำลาบทำยำทำอะไรได้หลายอย่างค่ะเนี่ยเราไม่ต้องซื้อนะ บางคนอาจจะมองว่า ซื้อกำไม่กี่บาท แต่บางครั้งอ่ะเหมือนเราต้องการใช้ด่วนๆนะคะเพื่อนๆถ้าเราปลูกไว้ที่บ้านอ่ะเราก็ไม่ต้องวิ่งไปตลาดเนาะ และอย่างเราก็ได้ความภูมิใจด้วยนะคะผักสดเราปลูกเองเรารู้ว่าเราใส่อะไรบ้าง ผักธรรมชาติ ผักอินทรีย์ จ้าเพื่อนๆตอนนี้แม่เพลินก็ตัดเสร็จแล้วนะคะนี่แม่เพลินตัดโคนเลยนะส่วนฝั่งนี้แม่เพลินเว้นไว้หน่อยนะคะเพราะว่าฝั่งนี้เขาก็เพิ่งมันก็เพิ่งขึ้นนะกำลังสวยอยู่นะคะ นี่หลังจากนี้แม่เพลินก็จะมาบำรุงเขานะคะ อ่าสิ่งแรกที่แม่เพลินจะบำรุงก็คือแม่เพลินจะเอาขี้วัวกับเพื่อนๆใส่ให้เขาก่อนนะ ขี้วัวนี่เป็นขี้วัวที่แม่เพลินหมักนะคะเนี่ย แล้วพอดีเขาโดนน้ำฝนแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็รดน้ำก็อยู่ดี ตอนนี้ขี้วัวนี้ก็ไม่ไม่มีความร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆแม่เพลินสามารถใส่เยอะๆได้นะ แม่เพลินจะโรยให้เขา นี่แม่เพลินใส่ขี้วัวหมดเลย และน้ำที่แม่เพลินจะลดนะคะวันนี้แม่เพลินก็จะใส่ แม่เพลินจะใส่นมไปค่ะนี่นมนี่เป็นนมจืดนะคะนี่มีอยู่ไม่เยอะแม่เพลินจะใส่ให้หมดเลย เป็นนมจืด นมจืดนี่เขาก็ช่วย เอ่อเรื่องใบเขียวใบงามค่ะเพราะว่าเขามีไนโตรเจนสูงแล้วก็มีแคลเซียมสูงค่ะนี่นมนะคะเพื่อนๆทำให้ใบ
โอ้ ยพุ่งหนักมาก
ทำให้ใบแข็งแรงนะคะ ขี้วัวที่แม่เพลินใส่เมื่อกี้เขาก็มีธาตุไนโตรเจนสูงทำเกี่ยวกับเร่งใบค่ะทำให้ใบเขาเขียวงามนะ นี่แล้วแม่เพลินก็จะเติม เครื่องดื่มชูกำลังไปนิดนึง เพื่อให้ต้นไม้สดชื่น ก็มีวิตามินบำรุงช่วยในการเร่งรากด้วยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย ช่วยเร่งรากทำให้ แตกยอดแตกรากแตกใบเร็ว แล้วก็นี่แม่เพลินก็จะใส่ อี เอ็ม ไป อี เอ็ม นี่เพื่อจะไป ย่อยสลายขี้วัวที่แม่เพลินใส่ลงไปนะคะนี่ อี เอ็ม อี เอ็ม นี่ใส่เยอะได้ไม่มีโทษค่ะเนี่ย แม่เพลินใส่ไปประมาณน่าจะ สามสิบสี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยเกือบครึ่งเกือบครึ่งครึ่งแก้วอะค่ะแต่ไม่ถึงนะเกือบเกือบแม่เพลินจะกะประมาณเอานะ แล้วก็ผสมเข้ากันค่ะ บางทีสาระแหน่เราปลูกอยู่ในดินนะคะในพื้นที่จำกัดนะคะพวกในในกระถางหรือว่าในรังโฟมเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ก็เป็นพื้นที่จำกัดนะ เอ่อปุ๋ยเขาก็จะหมดนะคะเพื่อนๆเราต้องมาเติมปุ๋ย เอ่อเติมพวกน้ำหมักต่างๆให้เขานะคะเนี่ย ยิ่งแม่เพลินตัดก็แบบนี้นะก็เหมือนกับสูญเสีย เอ่อพลังงานไปเยอะนะเพราะว่าเราตัดเขาโกรนเลยเขาก็ต้องเอ่อต้องการอาหารที่จะมา สร้างยอดสร้างใบเขาใหม่นะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมาบำรุงเขานะ เดี๋ยวไม่กี่วันเขาจะ แตกขึ้นมาเขียวอือให้เราเห็นเลยค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูบนโน้นที่เขาแตกขึ้นมาใหม่นะ นี่เขาไม่ตายค่ะไม่ต้องห่วงเนี่ย รดน้ำให้เขา นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือการดูแลสาระแหน่ของเรานะคะที่ว่าเราเอ่อตัดตกแต่งเขาไปอะค่ะทำสาวเขาไปนะคะเพื่อนๆเพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าเออสาระแหน่เราปลูกไว้นานๆแล้วเขาตายจริงๆเขาไม่ตายค่ะยิ่งถ้าเราตัดตกแต่งเขาแบบนี้เรื่อยๆนะพอเขาขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆเขาจะสวยค่ะเขาจะแตกใบใหม่นะแล้วก็เอ่อแตกพุ่มแตกกอขยายกอขึ้นมาให้เราได้กิน ตลอดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายแค่ว่าเราต้องมาหมั่นตกแต่งเขาค่ะ เวลาเขาสวยแล้วก็ถึงเวลาเขาก็จะโทรมค่ะเพื่อนๆ เราก็ตัดเขาทิ้งเลย ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ แล้วเราก็จะได้สาระแหน่กินตลอดเวลาเลยค่ะ เราไม่ต้องไปหามาปลูกใหม่นะ เพราะว่าสาระแหน่ก็จะไม่ตายไปจากเราง่ายๆ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะ แม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาดูวิธีการ ที่จะดูแลสาระแหน่นะคะ ที่ว่าปลูกไว้นานๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาตกแต่งเขาค่ะ ให้เขาได้มีใบอ่อนใบให้เรากินได้ตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ